ตบ้านยางนะครับ แล้วก็อบตช่องแงว ตอนนี้ทั้งหมดอยู่บนเวทีแล้วนะครับ
ซึ่ง ทางชาวเราชาวเราของวังพะเนินชัยนะคะ ร่วมมือกันแล้วก็ พี่น้องของเราทุกตำบลค่ะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งนี้ก็เกิดจากความสามัคคีของดูความเหมาะสมความสวยงามของผาแดงนางไอ่ของเรานะคะ
ประจำปีนี้นะครับ
ประจำปีนี้หันหน้าไปทางผู้ชมค่ะ ไหนขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะตัวแทนจาก
เทศบาลหนองบัววงนะครับ
เทศบาลหนองบัววงนะคะ ซึ่งประกวดไหมคะ
ไม่ได้ประกวด
ไม่ได้ประกวดนะคะไม่นำคะแนนแต่ว่าเข้าร่วมนะคะให้ความ
เข้าร่วม
สนับสนุน
คุณวราพรนะครับที่
โอ้โหได้รับเสียงเชียร์เป็นที่หนักใจของกรรมการค่ะเป็นที่หนักใจเพราะว่าสวยงามเหลือเกิน
ผาแดง ครับผาแดงก็คือนายบรรจบนางการนะครับนางเอกก็คือนางสาวอลิสาคำสุวรรณนะครับ ทั้งสองท่านนะครับที่
เหมาะสมนะคะแล้วก็สวยงามที่สุดเลย ต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปจะเป็นอบตครับ
อะไร
ผาแดงก็คือนายจักรพงศ์คำแหงศรีเมืองนะครับ
อบต.พะไลส่งเข้าประกวดนะคะ
นางสาวหยงฤทัย บัวพันธ์นะครับ ทั้งสองท่าน
ต่อไปค่ะ เสียงเชียร์ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเมื่อทั้งคู่ผาแดงนางอ่างนะครับ
เป็นที่หนักใจของกรรมการอีกแล้วค่ะ รู้สึกหนักใจมากค่ะ ต่อไปค่ะ เชิญค่ะ เดินโชว์สัญลักษณ์อันสวยงามโอ้โห ได้รับเสียงเชียร์กระหึ่มอีกแล้วค่ะ มีน้องชื่ออะไรกันบ้างคะเดี๋ยวค่อยแนะนำตัวนะคะ
ข้อมูลเบื้องต้นไม่มีนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ด้านเดี๋ยว เราจะขอส่งความสามารถพิเศษของ คู่ผาแดงนางไอ่ของเราค่ะ ทีม ในกลางเวทีเลยนะคะเดี๋ยว พี่ ชื่อนางสาวปิยพลจาก
ลำเซิงนะครับวันนี้วันบุญประเพณีบุญบั้งไฟ ไม่ได้เตรียมมานะครับโอ้โหเสียดายมากเลยเนาะฝ่ายหญิงมีไหมครับความสามารถพิเศษร้องเพลงก็ได้ค่ะมีไหมฮะ สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับสักนิดหนึ่งพอได้คะแนนเนาะ บอกว่าฝ่ายชายนะก็ไม่ได้นะ ขอไมค์ก่อน เออ เชิญครับปล่อยเลยครับเพลง อะไรก็ได้ครับจังหวะครับไม่มี โอ้ ก่อนปรึกษากันดี
รู้สึกว่าจ้องตากันนาน <laughs> รู้สึกว่า
โปรดอย่าตา ก็จะมี ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เมืองสิงห์ส่งเข้าประกวดสนับสนุนโดยนายกสมพงษ์นกแก้วค่ะ
ครับอันนี้เป็นการแนะนำตัวเองนะครับของทั้งคู่ต่อไปเป็นการแสดงความสามารถพิเศษครับ
ค่ะ ความสามารถพิเศษค่ะ
ขยับมาข้างหน้านะครับขยับมาข้างหน้าเวทีนิดนึง
ลาลาลา ได้กันหน่อยแล้วเนาะ โอเคเท่านี้ก็
ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยให้ทั้งคู่
มีความสามารถกล้าแสดงออกแล้วค่ะเด็กรุ่นใหม่โอเคค่ะ ต่อไปค่ะท่านอาจารย์คะ สงฆ์ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยางส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ แสดงความสามารถพิเศษเลยนะครับ ลำเหมือนกัน
ความสามารถพิเศษลำแล้วค่ะลำเซิงเช่นกันเชิญวัดนั่น
ปรบมือให้ด้วยครับ
แน่
คุณครูก็แสดงไปแล้ว
ไม่รู้จะว่าไงเนาะลำไม่ดอกอะเนาะ
เออ ลำไม่ดอก
โอเคค่ะ
ลำเสริมที
และแล้ว
มา
เรียนท่านผู้จัดงานท่านคณะกรรมการและสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติพี่น้องชาวอำเภอลำธเมนชัยทุกคนนะคะดิฉันนางสาวปวีณาคำเรื่องค่ะ
ครับ
เทศบาลตำบลหนองบัววงนะคะส่งเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับก็ผม ขาแดงครับ นายชัดชัยมูลเปี่ยมครับเทศบาลหนองบัววงส่งเข้าร่วมประกวดครับผ้าอนามัยชายส่งเข้าร่วมกิจกรรมครับผม ครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ มาสู่เวียงโดนเป็นดวงเดือน เนื้อแผ่น ดินแดนสวงเดือปวง ตอนนี้กำลังเสวนาอย่างยิ่งใหญ่ ด้านในนะครับ ดูเองครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ นี่ครับอยู่ บ้านใหม่ใช่ไหมฮะ สวัสดีครับผมนายจักรภูมิคำแหงสูงเนิน อบต อะไรส่งเข้าประกวดครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ซึ่งคิดออกแล้ว
อยากบอกว่าฉันยังรักเธอเสมอ มันยังคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนไป เจ็บปวดที่ฉันยังคิดได้แค่ในใจ เธอไม่รู้จะพูดไป เธอเองคงไม่ย้อนกลับมา
พอครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ท้องถิ่นแล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะวันนี้นะคะก็มีมหรสพสมโภชนะคะแล้วก็เป็นวันที่สองในการจัดงานก็คือเป็นการจุดนะคะประกวดแข่งขันในการจุดบั้งไฟนะคะก็ขอต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ก็จะมีมาจากต่างจังหวัดก็มีค่ะแถวพยัคฆ์แถวร้อยเอ็ดนะคะก็ในส่วนของชาวอำเภอลำธเมนชัยก็ต้อนรับทุกท่านนะคะถือว่าวันนี้นะคะก็ ให้ท่านนะคะก็ในการสมัครจุดบั้งไฟก็เราก็มีกติกานะคะก็คือ 5:30 นะคะเราจะปิดรับสมัครนะคะก็คือรางวัลที่1นะคะก็ 10,000 บาท นะคะรางวัลที่2เขียนบั้งไฟถือว่าเป็นประเพณีที่เราสืบสานนะคะตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะปู่ย่าตายายของเราค่ะวันนี้ก็ขอ ความนะคะขอ น้องๆเยาวชนนะคะถือว่าเราคนอำเภอลำธเมนชัยนะคะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะเรามีความรักความสามัคคีนะคะขอให้สนุกสนานกันอยู่ในกรอบนะคะถือว่า ท่านนะคะมา ให้มาเที่ยวงานในเทศบาลในอำเภอเราเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะแต่ว่าการ
เป็นพี่น้องที่มาชมหมอลำกลอนซิ่งวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็มีโอกาส พี่น้องทุกท่าน มาร่วมแต่บางท่านอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าก็มีหมอลำกลอนซิ่งด้วย เมื่อวานนี้ก็มี แห่ขบวนบั้งไฟ หลายขบวนด้วยกันนะ5ท้องถิ่นครับ นี่
ครับกลับมาวนได้ดีแล้วครับกลับมาวนได้ดีแล้วหางโดดโตตัว ตำแหน่งเป็นป่าพื้นเดียวนะครับผมไม่จุดกระทบนะครับ ใส่หัวเป็นตัวมันจะวนครับใส่ไปหางเป็นตัวฟาด กระแสของไฟเป็นรางวัลพิเศษจากท่านนายกท่านกองด้วยการเนอะ โอกาสถลามีสูงนะครับเนื่องจากลมแห้งนะครับ การถลามีสูง ตอนนี้นะครับการว่างหางนะครับช่วงโตนะครับ ลงตักตีมือกว้างในบางจังหวะนี่ตีมือแคบนะครับ ตำแหน่งหาง
ขออนุญาตยืนไกลมาก่อนนะคะเนาะ
โอ้ผมด้วย
ไม่ได้ตรงกันเนาะค่ะ
ถ้าตรงกันขอให้ประธานเอาดอกไม้นะครับเอาพวงมาลัยเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตกราบสวัสดีนะคะเนาะที่จะเป็นทีมงานค่ะกับตลอดจน
อ้าว ครับพี่น้อง
น้องๆนะคะเนาะนักดนตรีของวงลองใส่ใจนะคะเนาะถือว่ามันมีโอกาสได้มาเที่ยวในอำเภอลำเพ็ญชัย
ครับ
เป็นเรื่องของคนนะคะเนาะ ถือว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะเนาะ พี่น้องมีส่วนร่วมเมื่อวานจะเป็นช่องแมวค่ะช่องแมวเนี่ยค่ะ โอ้ยก็อาบน้ำซักแห้งที่กันค่ะบ้านย่างค่ะบ้านย่าง ค่ะพะไลพะไลค่ะ คุยค่ะ พี่น้องหนองบัววงค่ะเทศบาลค่ะ โอ้ขึ้นมาหลายเลยค่ะมีแต่สาวไว้ที่เลยค่ะ
ผมมาทำให้ท่องหลายกว่า
ค่ะอ๋อหนูก็เป็นไว้ที่เลยค่ะหนูก็เป็นไว้ท้อง ค่ะก็ถือว่างานมื้อนี้นะคะเนาะอยากให้น้องๆนะคะเนาะอยากฝากน้องๆเยาวชนค่ะถือว่าเป็นงานของอำเภอลำตะเนชัยของเฮา ค่ะเฮาก็ซอยกันนะคะเนาะถือว่าก็คือต้องหยุดนะคะเนาะถือว่าเป็นกติกาในการจัดงานของแต่ละปีนะคะก็ถือว่ามื้อนี้พี่น้องลำตะเนียนชัยนะคะเนาะบ่ว่าจะเป็น คุณตาคุณยายนะคะเนาะพี่ๆทุกท่านค่ะตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็น้องๆเยาวชนนะคะเนาะถือว่าของเฮามื้อนี้สนุกสนานกันให้เต็มที่ค่ะงานบุญบั้งไฟปีหนาวยีจัดใหญ่กว่านี้ค่ะถือว่าก็ขอความร่วมมือหน่อยนึงมีหยังก็ให้คุยกันให้มีความฮักความสามัคคีกันนะคะเนาะก็ ในส่วนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์งานมื้ออื่นค่ะเทศบาลก็สิจัดเป็นมื้อจุดค่ะจะมีหมอลำกรสิ่งอีกค่ะ ก็จะมีหมอลำกรสิ่งอีกนะคะ
ก็ต้องอาบน้ำอยู่นี่ต่อเลย
นอนนี่ค่ะเทศบาลเนี่ยน้ำหันก็มีอาบกับ เทศบาลเตรียมสระว่ายน้ำให้นะคะผู้ใดไม่ได้อาบน้ำลงสระว่ายน้ำเลยค่ะ แต่ว่ากำนันมันหยิบปรับ 2,000 เนี่ยแหนบสายใหญ่ค่ะ
ย่านปลาตาย
ค่ะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ขอให้สนุกสนานนะคะเนาะกับคอนเสิร์ตของวงสนุกสิงห์มานะคะเนาะล็อก800,000ค่ะหนูก็เป็นวัยรุ่นหนูเกิดว่าท่านหนูบ่ฮู้ไว้ค่ะว่าล็อก800,000นี่ยังค่ะขอกล่าวสวัสดีทุกท่านอีกเที่ยวนึงค่ะกล่าวสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือให้ท่านนายกลัคนาของเราด้วยครับขอให้ไป โลกสมัยใดก็ขอให้ได้รับเลือกตั้งจากพี่น้อง
ครับ
เพิ่นบอกว่าปีหน้ามีบุญบั้งไฟเพิ่นเอาล็อก800,000
การใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นปีหน้าวงเฮาขยายอีกรอบนึง
ใหญ่ก็มี
เขาต้องขยายเพื่อให้มันสมงานเพิ่น ครับผม
เดี๋ยวผมยังไม่ไปไหนแต่ว่าจะฝากน้องน้องชายสักคนหนึ่งเป็น